มากินตำลอดช่องกับผักสดๆ รอบบ้านกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูวิธีการตำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกเรามาเก็บพริกแบบสดๆ คาต้น <laughs> พริกของเราแบบดกมาก ใส่เลย ใส่กระเทียม ตำ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ชูรส น้ำปลา มะนาว ใส่เปลือกลงไปด้วย ต่อไปใส่มะเขือเทศ นี่ ใส่ลงไป จากนั้นเรามาใส่มะเขือสดนะ มะเขือกรอบขาว <laughs> แบบสดๆ เลย ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไป ตำ ต่อไปใส่ลอดช่อง จากนั้นไม่ต้องตำแล้วนะครับ ใช้วิธีคนเอา เดี๋ยวเส้นเละ โอ้โห น่ากินมาก มา โอ้โห น่ากินมากครับเพื่อนๆ โรยถั่วลงไป โอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวไปกินกับผักสดๆ กัน ตำลอดช่องกับยอดผักกระถินอ่อน สดๆ มาเพื่อนๆ เมนูใหม่ฮะ จากเมนูเป็นเมนูของหวานเป็นเมนูของคาว ขอลองหน่อยจะเข้ากันไหม อร่อย ลองไปทำตามกันดูนะฮะ ใครเคยกินบ้างนะฮะ คอมเมนต์หน่อย เข้ากันเฉย เต็มเครื่อง